ก็คือพีคไงพีค
ไม่ช็อตเหรอ
ขอต้อนรับเข้าสู่
<laughs> อีนี่เล่นยากอ่ะ
โกเมียเกมมิ่งตอนนี้ทุกคนคงได้ดูแล้วนะครับ episode แรกครับ
<laughs> Million years later <laughs>
จากคอมเมนต์ของคุณวลัยนะครับ
เล่นยากอ่ะ
ก็เลยเปลี่ยนตัวละครกันหน่อยนึง
มันเล็งยากไง แล้วฉันลืมแล้วว่าเล่นอะไรยังไงอ่ะ ตีไง เฮ้ย แล้วฉันตีไงอ่ะ อ๋อ นี่นี่กดเลย อย่ามัน เวียนเลย
ตัวนี้มันตียาก ล็อกเป้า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 ล็อก
อย่ามาตีกันเองนะเว้ยเฮ้ยแดชไปไหนต่อ
ฉันมีแส้และฉันจะเคี่ยนเธอซะ
Oh my.
เฮ้ยเธอเธอฉันติดว่ะ
อุ้ยบักบักบัก
เฮ้ยเธอเธอมี side story
ไปใช้ story ก่อนนะ
Well, this was certainly unexpected.
Zoe, what am I? Wait, no, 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 no. Am I? Yes.
เฮ้ยเราเป็นหมูเหรอคนน่าเกลียดเลยอะ
เธอเหยียดหมูเปล่าเราไม่ใช่หมูธรรมดาเราเป็นซุปเปอร์หมู
เฮ้ยเธอฉันตดได้
อุ้ย
แล้วฉันตด ตด
Oh shit.
เป็น super pig เพราะกูตดได้เงี้ยเหรออุบาทวะ
ไม่แล้วแล้วของฉันเป็นสปริงอ่ะคืออะไรวะเนี่ยพอของฉันเห็นว่าเป็นสปริงแล้วมันจะดึงขึ้นกระโดดได้สูงกว่าหรือว่าอ๋อเธอต้องก็ตด
อ่ะฮะ ฉันอาจจะแค่ตดข้ามไปอ๋อนี่ไงเอ้ยเธอเธอเธอเออ
เออเธอตดข้ามไป
หัวจุ่มหัวจุ่มเออ
เฮ้ยเธอหมูมันกราบไหว้บูชา
เออสตรอเบอรี่
โอ้นี่นี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอ้ยตด โอ้ย
อุ้ยฝ่ายแอปเปิลแล้วเอาแอปเปิลไปทำอะไร
อ๋อต้องไปเปิดเอาแอปเปิลมาเปิดประตูไอ้หมูไอ้อะไรที่อยากโดนตดอัดหน้าไหมคะ What the fuck ตดเอ้ยจริงด้วยเก่งกว่าที่รักตด
ชีวิตจริงมาพูดเล่นกันนะ
Snack is served.
แล้วไอ้หมูสตรอเบอรี่กับไหว้บูชาสตรอเบอรี่ทำอะไรวะ
เป็นเขา
หมูเข้าไม่ใช่หมูเราเราอย่าไปมอง
สร้างมาเพื่อความน่ากลัว
Oh, relax, pretty girl.
ไปไหนวะ
Have fun. Get muddy.
เมียฉัน get muddy ไม่เป็นเป็นเด็ก get moody แล้วดูหมูตกปลานี่คือ Harvest Moon เลยปะเนี่ย
ปื๊ด
นี่มันหมูยักษ์เธอ
อุ้ยนี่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 
บึ๋งขึ้นไปอย่างนี้บึ๋งโอ้ยชิบเป่งแล้วคุณ
มันข้างบนมีแต่สีเขียวไม่เห็นสีชมพู
บึ๋ง ฮึบ เอาตกอีกแล้วแม่งยากว่ะต้องอย่า get moody เธอต้อง get muddy
มาที่
I'm still hungry.
เฮ้ยฉันกระโดดไม่ถึงอ่ะ โอ้ ตกอีกแล้วไอเวนมันยากจังวะ
เธอว่าฉันตดไปไหนได้บ้าง
จะตดตรงนี้แล้วกัน
<laughs> นู่นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี
เฮ้ยฉันฉันกระโดดไม่ได้อ่ะเนี่ยแล้วตดไปฝั่งนู้น
้ เออ
เธอต้องกดค้าง
หรือต้องแหงนวะแหงนแหงนเอ้ยแหงนมุมกล้องได้เนี่ยมันต้องแหงนมุมกล้องโต โต เธอเจอแน่ตดอัดผ้าห่ม
Do you think it's air that you breathe ว่าแต่ว่าแต่ว่ามึงเขียนนิยายอะไรวะ
เนี่ยแล้วคิดดูดิแล้วแบบใครก็ไม่รู้ไม่สนิทอะมาเห็นแบบเฮียอะไรแบบเนี้ย <laughs> เบียวเป็นสาววายแต่งนิยายเกย์นี่ทำไงอะ
<laughs> นี่ไงฉันเจอแอปเปิลของเธอละ
ฉันว่าเธอต้องมากระทืบฉันขึ้นไปด้วย
เธออยู่ฝั่งนั้นแล้วมันจะเอาอะไรมาดึงล่ะ
อ๋อ
อ๋อ พอขึ้นไปแล้วเธอก็ต้องตดต่อต่อ
ใช่แล้วก็ตด โอ้ยเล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 ย
<laughs> ปึ๋งปิ้วเอ๊ะเก่งมากค่ะฉันช่วยตัวเองไม่เป็นเธอต้องช่วยฉันนะคะ
อ่าได้แล้ว
ลึ่ง
พูดเองเอ่ย การบ้านก็ไม่ทำ
ฉันปวดหลัง
<laughs> ร่างกายก็เก็บยังมีหน้ามาปากเก่งถ้าใจกลางอย่าปากเก่ง
นี่แต่ว่าฉันว่าเธอมาตดตรงนี้ได้ไหม <laughs> ตดในชีวิต
แล้วฉันอ๋อนี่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 ฉันฉันต้องโดดลง
เออ เออแล้วก็บึ๋ง
แล้วฉันก็ลง
ฉันฉันก็บึ๋งขึ้นไป เอ้า
ก็บึ่ง
เชี่ยแม่งเลย อะไรวะอะไรวะ แม่งเลย โอเคได้ละกว่าจะได้
เออคิดดูจริงๆตดขนาดนี้ก็ลมหมดตัวแล้ววะ
<laughs>
เริ่มไม่มีตดแล้วมีเนื้อ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เดี๋ยวเจอเจอกูตด
อุ้ยได้ trophy เลยเธอหรือว่าไปตรงนี้แล้วก็แบบว่าเป็นแพลตฟอร์ม
ขึ้น ฟืด
มันจะไปได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้กูแบบอยู่นิ่งๆกูยังไปไม่รอดเลย
เล่นโคลนสิ
อุ้ย <laughs> กูหวาดเสียวอันนี้อะไรอะ
อ๋อนี่ไง
อุ้ยสไลเดอร์
Think I could get used to being a pig, actually.
โอ้โอ้
Play it while it lasts.
อ๋อต้องโดดอ๋อทำไมฉันหน้าทิ่มทุกอันเลยวะ ว้าว
Yeah, cool, mine.
ว้า ว
Yep, here we go.
เพื่ออะไรวะ
แล้วมันแบบเล่นเร็วสไลด์เร็วๆนะ
เอา เฮ้ย
เอ้ย ไม่เป็นหนัง horror เฉย
บ้าน่ะ
เชียร์คนบ้า
เออแล้วอะไรโอ้ my god
What? Oh God! I know, I know, I know. Let's just end this.
คืออะไรเอาตัวเองขึ้นไปทอดอย่างเงี้ยเหรอ
เออไปปิ้งเงี้ยเหรอ
ขึ้นไงอ่ะ อ๋อขึ้นทางนี้เหรอแล้วก็เข้าไปเป็นในขนมปังเงี้ยเหรอโคตรทุเรศเลย
โอ้ my god
ก็ต้องจบป่ะเพราะโดนแดกแล้วอ่ะไปเป็นขี้ต่อ
<laughs> โอ้ my god this is so traumatizing
Are you for real, Zoe?
เออ
Like I said, I wrote it when I was a kid.
Are you for real, Joey?
What sort of devil child were you?
<laughs> ใช่ were you
I guess there's no easy way to tell a kid how sausages are made. That shit was traumatic.
แม่ไอจังหวะที่มึงสไลเดอร์ลงมาถึงข้างล่างแล้วฉันแบบ <laughs>
Apart from being a bit
ว้ายตกกูยังเป็นไส้กรอกอยู่เลย <laughs> ชู
เราต้องตูด
ก็มาดิครับเฮ้ยสุบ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 เฮ้ยสุบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหฉันจะเคี่ยนเธอซะชูฉันจะเคี่ยนเธอซะฉันจะเคี่ยนเธอซะ
ไปเคี่ยนมันไม่ใช่มาเคี่ยนฉัน
ไอ้เจ้าเอา หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคือฉันแต่ฉัน
เออมีอันนี้ไปป่านี่นี่นี่อ่าเนี่ยน่ะมันมันคือสามเหลี่ยมแสดงว่าเธอกระโดดไปได้
ก็คือโดดไปได้เลยเงี้ยเหรอแล้ว
dash ไป dash ไป
มันจะไปตึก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 เองเหรอบ่ได้เธอขี้มั่ว
พอพอได้เหรอเธอลองตดข้ามไปดิ <laughs> โอ้นี่นี่นี่เธอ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 เห็นไฟปะ ไอเนี้ยมันต้องปึ๊สขึ้นไปอ่ะแต่ว่าแสดงว่าเธอต้องไปฟัน อ้าวเชียตกเนี่ยเธอเห็นปะสีชมพูตรงนั้นอ่ะอันนั้นน่ะคือตัว switcher อ่ะแสดงว่าเธอต้องกระโดดข้ามไปตรงเนี้ย ขอขอฉันลองได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้า
อ่ะเนี่ยได้ละ ได้ฉันจะจัดการเองมันอยู่ตรงไหนคั่วเข้าไป
อ๋อเอาแล้วอันนี้ฉันไปได้ปะหรือฉันจะตาย
แล้วทำไงอีกอะ
แต่ฉันว่ามันน่าจะเป็นชั้นแล้วอะ
เอ้ยนี่นี่นี่เธอหันไปที่ฉันป่าไปดิ
อ๋อให้ฉันกระโดดข้ามปะ
เออเนี่ยน่ะอย่างงี้ปะ
ปาปามาอีกดิปามาอีกต้องปา
เนี่ยอ่ะ อ่าคำสมิดาไปอ่ะไป
อ่ะ เหยียบ
ไปวู้ฮู้สุดยอดไปเลย
โอ้แล้วก็ไปอ๋อนี่ไงแล้วไป activate ให้เธอดึงดึงดึง
นี่ว่าแพลตฟอร์มตรงนี้ปะที่มันถ่ายไปถ่ายมาอยู่ข้างหน้าเธอเนี่ยแต่เราโดดไปดิได้ปะลองโดดก่อนรอบนึง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวต่อไป โอ้ไม่ได้จริงโอ้นี่นี่ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วโอเคโอเคโอเค
เกเลยลองโดดก่อนเธอลองโดดก่อน
พัวอ่ะถึงไหม
ได้อยู่
เออ
น่าจะได้นะเฮ้ย
<laughs> เออ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามตึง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 
วู้ฮู
ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
้
ตึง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 
ว้า
ตึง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 
ว
อยู่ไหนละ
ถึงแล้วเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ดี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 จะเคี่ยนเธอซะ
โอ้ย
Say ooh.
ไอ้หัวเวน
เธอตดข้ามไปดิ
จะตดตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
Check out that tower. That's where we're headed.
ไหน tower ไหนวะ tower นั้นเหรอฉันว่าน่าจะต้องเออน่าจะต้องเรียก
เดี๋ยวโหนไปเดี๋ยวรอมันมา
Grab อ่ะจึ้งไปตรงนี้ซู
เฮ้
อันอันหนึ่งอันหนึ่ง
แต่ว่าสีเขียวเล่นยากอ่ะ
อะไรสีชมพูเล่นง่ายไหมคะ
ไม่ ระยะมันสั้น
Tell me, what are you poor souls even trying to achieve here?
Spoilers, douchebag. We're killing you.
Douchebag.
Time to die.
Excuse me? Run!
รันเอาวิ่งแล้วโอ้นี่ Crash Bandicoot อีกแล้วชูโอ้
โอ๊ย
my god ทำไมมันโหดจังอะฮึบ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 ไปไหนต่อซ้ายขวาซ้ายขวาฮึบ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  ที่รักเร็ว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  ที่รักเร็ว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 บลึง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 เฮ้ยจุ๊บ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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย อ้าว
ตก
โอ๊ยตายตาย
ไปคู่เลย แม่งรีบร้อนไปหน่อยอ๋อมันดึงจอมันดึงจอกันเราต้องไปพร้อมๆกันเลย
อ๋อ โอ๊ย
ไปได้ซ้ายขวา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
วู้ฮู้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสู้
แล้วแม่ตรงบันไดเหรอ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสู้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสู้
อ้า
ไม่เป็นไร
ทำไมฉันตายไม่หยุดเลยวะ
ฉันยังรอดอยู่ฉันยังรอดอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เก่งมากเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ
ปึ๊บสู้ ทำไมเธอวิ่งเลยว้ายมันมาทางนี้เฉยเลยทำไงอ่ะ
กลับดิกลับดิรอเลยล่ะ
เฮ้
อ้า
ยสไลเดอร์ลงวู้ฮู้ปึ๊บปึ๊บ
เอ้ย
โอ้ เอา
Jeez, all this for some parking ticket. Yep, an eye for an eye.
โอ้นี่ลานบอสเหรอมา วันนี้ทุกคนจะไม่เสียค่าจอดรถเว้ยโอ้โหมึงป่ารถอย่างนี้เลย
โอ้ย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  โอ้ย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 ตาย
เอ้ากูก็ตายเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยตายคู่
เฮ้ยแล้วถ้าตียังไงอ่ะ
แล้วทำไงมันโจมตีกลับไงอะ
เออ
โอ้ยโอ้ย
เอ้าเข้าไปใกล้ก็ตายโอ้ยเอามอไซค์มาปาอีก
โอ้ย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 
โอ้โห ตีไม่หยุดไม่มีคอมโบให้พักเลย
โอ้ โอ้ยตายตายตายโอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่
เนี่ยสีสีชมพู
นี่นี่ แล้วแล้วแล้วอะไรวะ
เธอแหงนกล้องลงได้ไหมคะ
ฉันฉันฉันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เนี่ยมันมันต้องเป็น position แบบนี้ปะเธอลองเดินตามเส้นได้ไหมคะเขาบอกให้ไปหาที่ตามันนะเธอถึงตาเราอยู่ข้างหน้าอีกนิดเดียวเอง
โอ้ย อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละพอเธอไปถึงที่ตาใช่ปะเธอจะต้องปาของไป
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เธอหลบไปเรื่อยๆนะเนี่ยได้ยัง
เอ้ยนี่นี่นี่อ๋อยากเหลือเกินเอ้ย
อ่ะได้ยังได้ยังได้ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เออ ได้ไหมได้ไหม
ยแล้วยังไงแล้วยังไง
เด้งกลับมาเอ้ยเฟสสองเอ้า
โอ้ย
รถรถเมย์มาอีก
ตก โอ้ยโอ้ยไปไปเธออย่าเพิ่งตายเธออย่าเพิ่งตายเธออย่าเพิ่งตายไอ้
เออรถเมย์ มันมันปารถเมย์ใส่ฉันหลบ
เธอเดสหลบใต้รถดี
ก็ฉันไม่รู้จังหวะมันน่ะฉันหลบพยายามหลบใต้เงามันอยู่เนี่ยเธอเธอดูจังหวะมันดิจังหวะมันต้องตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อะไรง่ายๆเนี่ยไม่เคยจะรู้เรื่องรู้ราวกับเขาอะไรยาก
โอ้ยวงแหวนไฟ
ๆโอ้ยเดี๋ยวไม่แล้วไฟแม่งอยู่ยาว
โอ้ มาอีกหกคัน
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยกูเป็น Elden Ring player เว้ย
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
เฮ้ยมามามาโอกาสของฉันมาแล้ว
โอเค มากูเล่นเป็นแล้วไอ้ควาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอเธอรอบนี้มันแรงว่ะของเขาแรงว่ะรอบเนี้ยโอ้ยตายเธออย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
โอ้โห
เธอเพิ่งมาแล้วตีตีเออตีตีอีไปละไปละที่รักเธอต้องเข้มแข็งไว้นะรักเธอต้องเข้มแข็งเข้มแข็ง
ห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
เข้มแข็งเข้มแข็ง
ข้าน่ะเซียนแล้วพวกกระบวนท่าของมันน่ะนะฉันจับได้หมดแล้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไม่ว่าจะรถเมล์รถทัวร์หรือรถตุกตุก
เฮ้ยทำไมฉันฉันเข้าได้เหรอเฮ้ยเธอฉันเข้ามาข้างในได้ว่ะ
ว้าว
โอ้ อ๋อนี่ฉันตีต้องตีตรงนี้ตีตรงนี้อ๋อปิด reaction มันปิด reaction มันปิด reaction มัน
แล้วฉันต้องทำยังไง
เฮ้ยมันมีสีเขียวตรงนั้นอ่ะโอ้
โอ้ยชิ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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายโอเค
ต โอ้ อ๋อโอเคพอเธอทำอย่างนี้ปุ๊บใช่ป่ะฉันเอออ่า
โอ้ยโอ้โอ้
แม่งเว้ยวุ่นวายชิบเป่งบอสตอนนี้
จัดการจัดการจัดการ
ดึง
ไปไหนต่อโอ้ยตายแป๊บหนึ่งนะที่รักเข้มแข็งไว้ที่รักอดทนอดทนอดทนจนกว่าจะแล้ว เล่นโดดยางเลยอ่ะเนี่ย
แม่งทั้งป่ารถทั้งป่าอะไรนักหนาวะ
มาแล้ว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 จัดการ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 
แป๊บ เออฉันสลายไปแล้ว
โอ้ย เฮ้ยครบแล้วครบแล้ว
Holy Chaos เรียบร้อย
ไอตัวนี้แม่ง finish ตลอดเลยไอสีชมพูเนี่ย
มันเป็นคนเขียนเรื่องนี้ไง
อ๋อ
เอ้า
You will respect my parking regulation โอ้ยโอ้ยอะไรวะนี่โอ้ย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 
คืออะไรเนี่ย เอ้ายังไม่จบอีกเหรอ
โอ้ยโอ้ยยังเตะสอง
เมื่อกี้กูปล่อยจอยไปแล้วด้วยนะ
ทำไมเธอรอดทุกครั้งเลยวะ
เพราะว่าฝีมือฉันน่ะมันระดับก๊อตยังไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยตาย
โอ้ยกูตกอีก
ไม่ตายแล้วอย่าไม่ตายโอ้ยโอ้ยตาย
ตาย
You serious?
ต้อง finish อย่างนี้เลยเหรอ
เป็นได้แค่ขี้ตีนนั่นแหละ
Stealth mission? We sure cause a lot of explosions. And it's gonna get worse. Why am I not surprised?
Next up, those guys.
Those guys.
How lovely.
Don't worry, I got a getaway car.
Are there even any cars left?
You take the wheel. I'll ride shotgun.
Flying is not going to lower my stress levels.
แต่แบบเวลาที่เราเขียนเรื่องเราก็จะไม่รู้เห็นภาพเป็น visual ขนาดนั้นปะคือเราจะรู้ขนาดเราว่าตึกมันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่แต่อย่างนั้นมันก็คือรู้ key point ไงว่าแบบต่อไป chapter ต่อไปมันทำอะไรแล้วจู่ๆมีรถโผล่มาได้ไงวะเอ้าเธอเป็นคนยิงนะตอนเนี้ยฉันเป็นคนขับอีกแล้ว <laughs> อะไรคนสลับกันเล่นแล้วนะโอ้ยยังเป็นคนขับอีกมา
ไง แล้วแล้วฉันทำอะไรอะ
เธอยิงตำรวจสิคะ
ข้างหน้าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเอ้าขับไม่ดี
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันต้องยิงไปทางไหนอะเมื่อกี้ข้างหลัง
โอ้โอ้โอ้
ข้างหน้าเหรอ
โอ้โอ้โอ้ Stay on the road อ่าไปทางไหนเนี่ย
เอาเอาเอา
มันเป็นกำแพงโอ้โห วินดีเซลเรียกพ่อ
เล็งไม่ได้เลยอะ
วู้ฮู้ Family I have family เฮ้ยข้างหน้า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 
ข้างหน้าไหนอะ
Oh, I can't do this! I'm gonna close my eyes! Don't!
แม
ต้องยิงอยู่ไหม
วไม่รู้เหมือนกันวู้ฮู้
ไหน หมุนกล้องก็ไม่ทันแล้วอะ
เอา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  เปิด รถไฟเอารถไฟทำไงอ่ะรถไฟวิ่งสวนอย่างนี้เลยเหรอ
I like trains.
ไอ้เหี้ยยิงอะไรไม่โดนสักกระตีดยังไง
เธอยิงข้างหน้าเธอยิงข้างหน้าเอ้ย
ฉันยิงด่า
โอ้ยเกือบไม่รอดเฮ้ยเฮ้ยเธอยิงได้อย่างนี้ไม่ได้
โอ้ยโอ้ย เอ้าแล้วยังไงอะก็มันเล็งไม่ได้อะ
เล็งไม่ได้เลยเหรอ
ก็มันขยับอะ มันห้ามผ่านเธอมันไม่ได้ให้ยิงมันไม่ให้เธอผ่านประตูมันปิด
โอ้ยโอ้ยโอ้นี่มัน Fast and Furious
แล้วจอยสั่น
เอ้าไม่เห็นสั่นเลย
คือของฉันแบบสั่นขนาดวิ่งยังสั่นเลย
We're good! We're good!
รถแม่งอึดจัดอะไม่เป็นไรเลย
ไม่ได้
บุ๋ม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 
แต่ถ้าใช้ดาบฟันมันก็จะแตกเป็นแค่รูว่าแล้วน้ำก็เข้าอยู่
เครื่องทำผิวแทนเหรอฉันอาบแดดก่อนซุมซุมอุ้ย
เฮ้ยนี่ไงปิด
ปิดได้ด้วย
เธออยากเข้าไหมตื้อตื้อ
อุ้ยอุ้ยมีอะไรให้เล่นด้วยเนี่ยซู เพื่อ อ๋อนี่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 อ๋อเธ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 อมาตรงนี้มาตรงนี้แล้วมันจะมี คือตดเชียงชีวิตจริง
โคตรเย่ What the fuck?
เธอเธอฉันหยิบส้วมสาธารณะเฮ้ยเธอเข้าไปนั่งขี้ได้ปะ
ฉันต้องเข้าข้างในเธอวิ่งฉันไปอีกฝั่งหนึ่ง
สู้ เอา เข้าไปขี้ไปเข้าไปขี้ไป
สิ่งเดียวที่สปอนในนี้ก็คือส้วม
สู้
ไม่ฉันต้อง โอ๊ย
เฮ้ยฉันโดนส้วมทับตายเลยเมื่อกี้อ๋อฉันต้องกระโดดกด อาร์ หนึ่ง ไปโอเคโอเค
อ๋อโอเคกระโดดหัวเลย
ต้องรอจังหวะรถก่อนสู้ มาเรียบร้อยโอ้เก่งมากครับอะไรเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
Bro, what are you talking about, man?
เป็นเฮียอะไรคะ
เอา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 
ทำลายทรัพย์สินทำลายทรัพย์สิน
เอาที่รักทำไมที่รักโหดจัง
ทำลายข้าวของอ้าว
Robot Revolution เธอได้ achievement เยอะมากเลย
รอฉันได้เหรอ โคตรเฮียเลย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแบบทำลายข้าวของจัดอะ
บึ๋งบึ๋งชู้
โอ๊ย
อ๋อแล้วเธอลองไต่ลงมาดิไอ้สีเขียวอ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่
งงมากไม่เธอเธอขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วเธอก็แบบเหมือนกับ
อ๋อ
เออ
โอ๊ยไม่ได้แล้วอะ
ไม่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 
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไม่แล้วเธอมาฟันสีชมพูข้างล่างเออแล้วเธอก็มาด้วย
โอ๊ยตัวเท่าจิ๋มมด
จิ๋ว
เอ่อแล้วไงต่อ
มาทางนี้ทางนี้
ไม่ได้อะมันเนี่ย
Perspective แม่งหลอกตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทำไมกลับหัวโอ้เวียนหัวที่เป่งเลย
เออ
มันทำ scene design ดีมากนะใช้ concept art ได้แบบว่าคุ้มจัดๆโอ้ยเวียนหัว
โอ๊ยจะอ้วก
เท่าเท่าเดิมเท่ากันแหละวู้ฮู้เก่งมากค่ะตบมือ
เออ
เย้อุ้ยด่านต่อไปขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
Yes! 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 Yes!
ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่ง
With an epic finale.
Finale
Finale.
Finale Finale อเมริกาโน่ ริซอตโต้
เฮ้ยนี่ไงได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอ่านี้เธอเป็นคนขับแล้วโอ
เออแล้วไปไหนอะไปไหนเธอต้องกดสีเขียว
้ เดี๋ยวก่อนนะ Grab
ไปไหนไปไหน
ไม่รู้ เมื่อกี้มันอะไรของมันวะเออฉันว่าตรงนี้ฉันต้องปาอัดใส่รถหุ่นยนต์รถตำรวจ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยไงเป็นไงล่ะเมื่อกี้ด่าฉันขับรถแย่มากขับรถเร็วสาม
ไม่ด่าเธอ อ๋อจำจำจำอ่าจะจำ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 โอ๊ย
โอ้
อุ้ยแล้วแล้วแบบอะไรวะเนี่ย
ย เธอนั่งตรงๆแล้วเธอจะได้ดูจอตรงๆ
อ๋อโอเคโอเค
เพ่ง
เนี่ย
เออ
เหงา เหงา
ปารถใส่คนปาคนใส่รถปารถทั้งคนทั้งรถ
ไปไหนต่อไปไหนต่อเหงา เหงา เหงาไปไหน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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย เหงา โอ้ยโอ้ยเหงาโอ้ยโอ้ย
อันเมื่อกี้น่าจะกระโดดข้ามไปอ่ะ
อ๋อแล้วก็ไปดูดเอา
เออแบบว่าเจอทางตันปุ๊บกระโดดกระโดด
เหงา เหงา
กระโดดหนีเลย สุดยอดไปเลย
เหงา โอ้โอ้
เออเออ เออโอ้โหโดนัทปาโดนัทใส่ปาโดนัทใส่ปาโดนัทใส่ตำรวจปาโดนัทใส่ตำรวจ
เออเหงา
กิน
โอ้ย กินเสาไปเลยหนึ่งโอ้ยโอ้ย
ทำไมเธอขับไม่เคยตรงเลนเลย
ฉันกดเลี้ยวแรงมาหน่อย เดี๋ยวดูดูดู ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เธอ
ทำไม
เราจะไปดู
There's the tower! That's where we're heading, Zoe!
รู้แล้ว heading มาสามรอบแล้วเนี่ย ระวังนะระวังตกระวังตก
โอ้ย โอ้
เอ้ย
โอ้อันนี้อันอันนี้อันนี้ไม่แน่วะ
เธอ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 กระโดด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 เออ
ไปไงไปไงเออ ไอ้เหี้ยมึงทำทางกว้างดิเออ
กระโดดกระโดดหลายรอบนะอันนี้
เออ โอ้ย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 
dash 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 dash
แต่เสียนี่นี่นี่ไม่ไม่กาวิตี้กันตี้เออ
เฮ้ย เอ้ยสวยงามมาก
เอ้ย
โอ้ยสุดยอดไปเลย
เออเงี้ยนี่เงี้ยเงี้ยแล้วเราเป็นเป็นสกอยเก่า
วู้ฮู้
โอ้ยโอ้ยมือเปียก
Protocol! Major! Well, we did seal it, didn't we? Can we stop it? Here!
นั่นอะไรอะ credit card เหรอให้ทำอะไรเนี่ย tap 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 tap
โอ้ย
โอ้ยยังไงวะ scanning face เอ้าโอ้มึง boxes นี่เหรอ verify ผิดอันอีก fire truck โอ้ my god เธอดูฉันต้องนั่งแก้แก้อะไรเนี่ย
I have been doing this for like ten fucking minutes.
อ่ะ verify
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวโอ้ยเทียสไตล์
ไม่ใช่ก็ giraffe giraffe คืออะไรวะ giraffe อยู่ไหนเธอดูออกไหมเนี่ย giraffe อยู่ไหนวะ
Do you count that as a traffic light? I fucking would. Let's do it. No!
ไม่ไม่รู้ฉันรู้จักแต่จีระ
ไอ confirm อันโนคอมอีก
เจอ
Self-destruct! Come on, Zoe! Jump!
ไอ้เวนมึงให้กูเล่นมินิเกมบ้าบออะไรเนี่ย แม่ง
Improvise ก็ไปขโมยรถคนอื่นมาขับต่ออย่างเงี้ยเหรอ
อ้าว
อะไร
<laughs> โอ้ยนี่คนละคันโอ้ยอากิระ
อ๋อรถใครรถมัน
มาฉันจะโชว์ฝีมือให้ดูว่าของจริงอ่ะเขาขับกันยังไงที่รัก ว้าย
จริงจังเลยของจริงของแท้ หัวฉันไม่บอก
เอาเฮียตายที่เดิมเลย นี่อะไรเนี่ยโอ้ยมี fire weapon แล้วเอา ระเบิดไปก่อน
Say hello to my little friend.
Now, witness the unstoppable might of the S R I!
<laughs> โอ้ my god ต้องสู้กับรถไถเหรอ เฮ้ยอ๋อต้องเก็บปืนมายิงด้วยเพราะว่ากระสุนมันจะหมดอ๋อมันกระโดดได้ด้วยเนาะ
โอ๊ย โอ๊ยนอ
ฉันนึกว่า
นอนอ
จะกระโดดไม่ได้อีกแล้วเนาะ
นอ คนบ้านไหน
เฮ้ยแม่งมีมามีมาเสริมมีมาเติมมีมาเสริมมีมาเติมมีมาเสริมมีมาเติม ว้าวว้าว
โอ๊ยฉันไม่รู้สึกว่าฉันได้ทำอะไรเลยฉันไม่ได้จับกระสุนเลยมันนะโอ้ยมันมายิงกูละ
เอ้าชนไฟโห
โอ้ฉันเสี่ยงตายมากเลยอ่ะ หุย นิดเดียวแหละ
โอ้ยอีกนิดเดียวเองอ่ะเธอ
แต่มันไม่น่าเริ่มให้เราโอ้โหไอ้เหี้ยอย่างไกล
ครึ่งหลอดเลยพี่น้องมารอบนี้แหละไม่พลาดแล้วท่าของนายแหละฉันจดจำไปได้หมดแล้วล่ะเธอกลับมาเท่าเดิมแล้วเป็นไงล่ะเพราะว่านายน่ะเป็นแค่รถอ่อนหัดยังไงล่ะ
เฮ้ย
มีความพยายามจะอ่อนหัด โอ้ ไม่ได้แอมกูรัก
แต่ว่าขอสารภาพว่าที่เราฉันยิงมั่วฉันไม่รู้มันยิงโดนหรือเปล่าด้วย
ไม่จริงๆนะคือแค่หันกล้องไปเจอมันนะแล้วกดยิงแค่นั้นเองมันล็อกเป้าให้อัตโนมัติเกมมันไม่ยากมากเอ้าเฮ้ย stage สองจริงด้วยเหรอนี่อะไร Doctor Octopus oh my god โอ้ยอย่าตีนมึงต้องระเบิดไปอันนึงอ่ะนี่ไงแล้วโอ้ยเป็นไง เอ้ยระเบิดอีกอันแล้ว
ฉันเข้มแข็งไว้ฉันเข้มแข็งไว้ฉันมาแล้ว
เหลือแค่ตีนเดียวแกมีตีนเดียว ระเบิด ยอดไปเลยมาไหลว้าว ทำไมตีนมันระเบิดไปแล้วทำไมมันยังตีฉันได้อยู่อ่ะแล้วไงต่ออ่ะไม่มีให้ทางเนี่ยบุซู อ๋อคือมันต้องแบบว่าสไลด์เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปยิง
อ่า จะเข้มแข็งไว้จะเข้มแข็งไว้เยี่ยมเอ้าตายแล้ว
ใช่เพราะฉันกระโดดช่วยยิงจริงเหรอบรุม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 
กลิชมาแล้วก็คือต้องไปเดี๋ยวเธอต้อง
เฮ้ย
Myth of Wukong
Ape together
เฮียเป็นวานอนจริงด้วยเธอ
strong <laughs> โอ้เป็น friendly โอเค
วงกำเป็นวงกำเป็นวงกำเป็น
โอ้ย ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกัวเมียเกมมิ่งกับอะไร
จริงจัง